สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ยตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่ อำเภอสวนผึ้งเนาะพี่น้องจังหวัดราชบุรีพี่น้องเอ๋ย แต่ตอนนี้ บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางพู้นแหละทางภูเขาพี่น้องเอ๋ย เขาตะนาวศรีพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปชมเบิงถนนหนทางกับบรรยากาศว่ามันสิงามตื่นตาตื่นใจขนาดใดเนาะพี่น้องไปติดตามชมเบิ่งนำบ่าวทองกันแล้วกันเนาะพี่น้องสิมุ่งหน้าไปทาง เขาตะนาวศรีพี่น้อง ติดชายแดนพม่าเด้พี่น้องไปชมนำบ่าวทองกันแล้วกันเนี่ยพี่น้อง นี่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็น ไปทางอำเภอเด้อพี่น้อง อำเภอสวนผึ้ง ส่วนทางนี้บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นนะพี่น้องไป ภูเขาไปป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิไป เฮ็ดงานให้ท่านสจท่านหนึ่งท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปชมเบิ่งนำบ่าวทองกันแล้วกันเนาะทุกคน ป๊าดโธ่พี่น้องถนน
เป็นจั่งใด
ของเมืองไทยพี่น้องเอ้ยลาดยางความหนาพี่น้องปุ้ย บ่มีสะดุดบ่มีสะดุ้งพี่น้องเอ้ย
อย่างเอี่ยมเลยเนี่ย
อย่างเอี่ยมอย่างนิ่มเลย โอ้โห
นี่เส้นทางสิเข้าป่าเด้ขอบอกบ่าวทองเอ๋ย
ขนาดทางสิเข้าป่าขึ้นภูเขาได้พี่น้อง เบิ่งติถนนหนทางลาดยางอย่างดีโอ้โห
มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอกับบ่าวโบและกับบ่าวทองเดินทางไปนำกันพร้อมกันเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะครับบนถนนหมายเลข 3208นะฮะ
แม่น
แยกออกมาจากตัวเมืองเนี่ยอำเภอสวนผึ้งเนี่ย
อำเภอสวนผึ้งตัวเมืองบ่นี่ตัวเมืองบ่
แม่นแม่น
ป๊า
แล้วเราก็จะไปในเขตสวนผึ้งคือกันแต่ว่าเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นภูเขาเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยเพิ่นบอกว่าพื้นที่นี้ไอ้ทองได้ขึ้นชื่อลือนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทย
ด โอ้ โอ
อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
้
ธรรมชาติสวยงามเนี่ยอ้าย
ขนาด ยืนลงไปยืนอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ้ยได้กลิ่น
เป็นจั่งใด
ไอของธรรมชาติ
ว้าว
โอ้โหพี่น้องเอ้ยหอมแบบหอมใบไม้
มาฝั่งนี้อ้ายมาฝั่งนี้ ใบไม้ที่เขียวขจี
แม่นพู้นส่วนข้างหน้าก็สิเป็นภูเขาเด้ทุกคนป๊าดโธ่
คือว่าจั่งซั้นอ้าย
สะออนแรง เขียวงามกะจีพี่น้องเอ้ยสองข้างทาง
ก็บอกเลยว่านะครับเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วครับทำให้เราคิดฮอดบ้านพี่น้องนะ
แม่นๆๆ
คิดฮอด การใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่เคย เฮ็ดมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะ โอ้โฮ
โอ้โฮถนน
แต่ด้วยความที่ยุคสมัยเปลี่ยนไปพี่น้องเอ๋ยนะถนนหนทางเข้าไปในป่าแล้วก็เป็นลาดยางอย่างดีนะครับบ่แน่นอนบ่แน่ว่าเส้นทางนี้แต่ก่อนอาจจะเป็นพื้นที่แบบ หินแห่ก็ว่าได้เด้ท้อง
อาจจะเป็นไปได้เดะ
นับย้อนหลังไปหลายต่อหลายสิบปีเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้เป็นจั่งใดอ้ายทองเป็นจั่งใด
ว้าวถนน
ถนนหนทางเมืองไทย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถนนหนทางเมืองไทยสุดยอดอีหลี ข้างหน้าก็มีแต่ภูเขาพี่น้องเอ้ย
อ้ายเบิ่งลงไป เบิ่งลงไปนะ ป๊าด ตรงกลางเป็นถนนอ้าย ทางหน้าเป็นภูเขา
แม่น เบิ่งเอา
แสดงถึงพื้นที่ที่ตั้งบนความเหมาะสมเนี่ยอ้าย โอ้ ถ้าเป็นภาษาของข่อย ข่อยสิบอกว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินสุวรรณภูมิ อ้ายเข้าใจความหมายบ่
โอ้ สุวรรณภูมิ
เข้าใจความหมายของคำว่าสุวรรณภูมิบ่
บ่แล้ว
เอ้ย อ้ายทองเอ้ย สุวรรณภูมิก็หมายถึงแผ่นดินทองคำ พื้นแผ่นดินที่เป็นทองคำเนี่ย
อ๋อ
ความอุดมสมบูรณ์ สุวรรณภูมิ
โอ้ ป๊าด โธ่ ถนน
นี่คือประเทศไทย นี่คือแผ่นดินทอง นี่คืออู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทย ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ตั้งบนภูมิฐานเนาะพี่น้องเนาะ อุดมสมบูรณ์เหมาะนักขนาดเด้พี่น้องเอ๋ยนะ แผ่นดินทองคำ แผ่นดินสุวรรณภูมิ โอ้โห ไปทางเหนือก็สวยงาม ไปทางใต้ก็สวยงาม ไปทางกลางก็สวยงามนะฮะ สิ่งที่สำคัญพี่น้องเอ๋ยนะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบเคยไปเห็นนะฮะ แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ เป็นแม่น้ำที่สวยงาม และเป็นสายเลือดของประเทศไทย เบิ่งติอ้าย
ว้าว
โอ้
สิ่งที่สำคัญก็คือความสะอาด
ว้าว
ถนนสะอาดหลาย งามตาหลาย
โอ้โห
เบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง
บ่มีเด้ เศษปฏิกูลอ้าย
บ่มี
โธ่
จนเหลื่อมมองๆ เลย ถนน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
สุดยอด สุดยอด ลงค่อยอ้าย ลงค่อย ลงค่อย
ว้าว ลงค่อย ลงค่อย พี่น้องเอ๋ย
เอ้ย ถนนออนซอนเด้ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
โอ้ย สองข้างทางเนาะจารย์
นี่คือถนนหมายเลข 3208 เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่
โธ่ ถนน
ตรงกลางไง ตรงกลาง มีบารีเออร์กั้นกลางไว้อย่างดีเนี่ย
โอ้ บารีเออร์อย่างดี
โธ่ นี่ โธ่ โอ้โห
โอ้โธ่ ถนนเมืองไทย
เอ้ย ออนซอนบ่เนี่ย อันนี้คือเขตชุมชนก่อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกไปนอกเขตชุมชนอีกหน่อยหนึ่ง จะเป็นภูเขา ตามไหล่เขา ตามภูเขา จะเป็นถนนหนทางลาดยางอย่างดี เห็นต้นไม้
ป๊าด ขนาดนั้นเลยบ่
เอ้ย ขนาดนั้นเลยเนี่ยอ้าย
ป๊าดโธ่
เดี๋ยวสิว่าตั๋วเจ้า ไปเบิ่งนำกันกันแล้วกัน เดี๋ยวสิว่าบ่เชื่อ
ไป ไป ไป
เดี๋ยวสิว่า โอ้ บ่าวโบเว้าเกินไป เว้าอวด เว้าโอ้สรรพคุณนะ อวยประเทศไทยโพดเกินไป เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ นี่คือความจริงนะ แม่น พี่น้องนะฮะ บ่มีภาพตัดต่อเนาะ ประเทศไทย เบิ่งเอา บอกกันเลยว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นประเทศที่บริหารจัดการหรือว่าดูแลเบิ่งแยงประชาชนประชากรเป็นอย่างดีนะ ถนนทางตลอดเหนือตลอดใต้ สะดวกสบายเชื่อมต่อกันได้หมดพี่น้องเอ๋ย โอ้
ว้าว
จากตัวอำเภอเนี่ยท้องเอ๋ยนะครับตอนนี้เฮาอยู่ไสน้อเนี่ย
ป๊าโธ่แถวนี้
ก็ถือว่าเขตสวนผึ้งอยู่เด้อ้าย
เขตสวนผึ้งมา
แม่น
โอ้
พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับเห็นบ่เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ด้านหน้าเป็นอิหยังน้อด้านหน้านี่เพิ่นมีงานเนี่ย
โอ้รถหลายเด้รถหลายโอ้โหรถหลายแถวนี้
งานอิหยังวะนี่ไทยตะนาวศรีงานอิหยังน้อประเพณี
ไทยตะนาวศรี
กินข้าวห่อว่าซั่นอ้าย
ป๊าโธ่เขา
ไทยตะนาวศรีเห็นบ่อ้าย
จัดงานอยู่กลางถนนเลย
แม่นอ้ายแม่น
ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย ไทยตะนาวศรีว่าซั่น
ตะนาวศรีคือภูเขาเนี่ย
ชื่อภูเขาบ่
เทือกเขาตะนาวศรี
อ๋อ
นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะตามป้ายบอกทางด้านหน้าของบาวโบนะฮะทางขวามือจะไปบ้านวรินทรเนาะพี่น้องเนาะ
ป๊าโธ่
ตรงไปก็ถือว่าไปไสน้อนี่
โอ้ยามมื้อแลงยามมื้อคืนคือสิม่วนเนาะแถวนี้คึกคืนดีอยู่มั้งนี่
เพิ่นมีงานเนี่ยเพิ่นมีงานเพิ่นมีงาน
มีงานนี่ พูนมีงานเต็มเลยทุกคน เขาจัดเต็นท์กัน ขายของ
ออนซอนหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะออนซอนภูเขาและป่าไม้พื้นที่ของประเทศไทยถือว่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยอ้ายเอ๋ย
เบิ่งภูเขานี่โอ้ยพี่น้องทำไมมันงามแฮง
ปกติอยู่กรุงเทพเมืองใหญ่กรุงเทพเมืองไทยบ่เห็นภูเขาเนี่ย
แม่นๆๆบ่ค่อยมีเด้อเบิ่งพี่น้องอันนี้มา เปิด หูเปิดตาไปชมบรรยากาศอยู่ภูเขาพี่น้องมื้อนี้
ปะโธ่บ่าวทองไป
โอ้ ยมาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์
ชื่นอกชื่นใจ
อยู่จังหวัดราชบุรีพี่น้อง
ปาโธ่ปาโธ่
ขึ้นชื่อว่าอำเภอสวนผึ้งพี่น้องเอ้ยขึ้นชื่ออีหลีหรอ
เอาอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ฮะ
สิถามอ้ายซะก่อน
อิหยัง
คือที่ว่าสวนผึ้ง
เออก็ยังว่าอยู่เป็นหยังเขาจึงเอิ้นว่าสวนผึ้ง
ผึ้งหลายบ่อ้าย
ความ เออความหมายของว่าสวนผึ้งนั้น มันเป็นอิหยังวะอยากรู้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยผู้ใดรู้บอกได้เด้อ
เอาตามที่อ้ายคิด
ค วามคิดของบ่าวทองนะว่าสวนผึ้งนี่
ว่า
หรือว่า รังผึ้งมันเฮ็ดรังหลายบ่หรือจั่งใดจึงเอิ้นว่าสวนผึ้งสวนผึ้ง
โอ้โฮ
ข้อยคิดว่านะ
บ่รู้อีหลีบ่อ้าย
ข้อยคิดว่านะภูเขาตัวนั้นคือสิแม่น รังผึ้งหลายร้อยรังละมั้ง
ว่าซั่นบ่
เออจั่งสิเอิ้นสวนผึ้งสวนผึ้งน่ะ
ด้วยความที่บ่รู้ด้วยความที่บ่จักเด้อพี่น้องเอ้ยฝาก FC ในพื้นที่นี่ฮะ
แม่น
คอมเมนต์ใต้ด้านล่างวิดีโอของบ่าวโบกับบ่าวทองเนี่ยเด้อนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้และก็รับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ไอ้อยากตอนนี้ก็อยากรู้ว่า
ฮะ
อำเภอสวนผึ้งนี่คำว่าผึ้งเนี่ยมันความหมายมันคืออิหยังอยากรู้ ว่าแต่ก่อนมันมีรังผึ้งหลายร้อยรังบ่
ว่าซั่นบ่อ้าย
มา มา เฮ็ดรังอยู่บนภูเขาหรือว่าอยู่ต้นไม้เขาจึงเอิ้นว่าสวนผึ้งสวนผึ้งอะนะ
เอ้าก็ว่ากันไปอ้าย
ผู้ใดรู้ก็บอกได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เฮาจะเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าเลยเด้ออ้าย
ปาโธ่
ภูเขาเลยเด้ออ้าย
ยิ่งใกล้ภูเขาก็ยิ่งเขียวยิ่งงาม พี่น้องเอ๋ย บรรยากาศก็ยิ่งดี โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เบิ่งภูผาป่าไม้พี่น้องเอ๋ย เขียวงามขจี
โอ้โห
ทั้งสองฟากฝั่งทางพี่น้องเอ๋ย โอ้ย เห็นจังซี่ก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ยังน้อย
ๆ ว่าซั่นบ่
ตั้งแต่พ่อแต่แม่ก็พาไปหาปูหาปลา หาหน่อหมอกหน่อไม้แต่ก่อน โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ปาโธ่ พี่น้องเอ๋ย มาฮอดย่านนี้ มาฮอดจุดนี้เนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ ความงามของจังหวัดราชบุรีเนาะพี่น้อง มีแต่ภูเขา มีแต่ป่าไม้เขียวงาม เขียวขจี โอ้โห พี่น้อง พี่น้อง เอา พี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง ถ้ามักคลิปบ่าวทองก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะ บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองก็แล้วกันเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
โอ้